สวัสดีนะครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆถอดถาดซิมนะครับ ก็ใช้เข็มจิ้มที่รูถาดซิม แล้วก็ ดึงถาดซิมออกนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ผมจะใช้เป็น แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อที่จะคลายกาวนะครับสำหรับคนที่ว่าต้นทุนน้อยไม่มีเครื่องมือนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆก่อนที่จะแซะระวังซ็อกเก็ตสายแพรนะครับ แล้วก็สายแพร กลางที่มันจะร่วมกันนะครับ เวลาเราแซะเราก็ ระมัดระวังนะครับ อย่าให้สายแพรมันขาด เพราะว่าถ้าเกิดขาดไปนะครับ เราก็จะต้องสูญเสียอะไรอย่างอื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปหาอะไรอันใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนหน้าจออย่างเดียวนะครับ เราก็ค่อยแซะนะครับ แล้วก็ระวังสายแพรที่ผมขึ้นไว้ด้วยนะครับ ค่อยๆแซะออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆขันน็อตนะครับ ชุดบน ตัวนี้จะเป็นชุดบนนะครับผม แล้วก็ ขันน็อตชุดล่างนะครับผม น็อตรุ่นนี้นะครับของ Samsung A21s นะครับ สามารถที่จะปนกันได้เลยนะ น็อตเนี่ยจะมี ความสั้นและความยาวที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถปนกันได้นะครับ เราไม่ต้องไป คิดอะไรมากมายนะครับผม ปนไปเลย นะต่อมานะครับให้เพื่อนๆรูดไล่ตั้งแต่ทัดซิมนะครับ เราต้องการเอา body กลางมันออกก่อนนะครับผม รูดมันจะมีล็อกของมันนะครับเพื่อนๆมันจะดังแกรกๆนะครับผม นะนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับ แซะ ตรงนี้จะเป็นสายแพรแบตนะครับแซะเอาออกก่อนตัดไฟแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายแพรจอนะครับ มันจะร่วมกับสายแพรบอร์ดชุดล่างนะครับ หน้าจอตัวนี้ที่มันพังนะครับหน้าจอมันหลุดนะครับแล้วเจ้าของเครื่องเนี่ยไม่ได้ใช้เทปแปะไว้ก่อนนะครับทีเนี้ยสายแพรหน้าจอมันสั้นนะครับ ทีนี้มันก็หลุดออกมามันสั้นเนี่ยสายแพรเกิดมีปัญหานะครับจอดับไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าจะเอาจอออกไงให้เป่าลมร้อนนะครับหรือว่าค่อยๆแซะ นะครับค่อยๆแซะ ตัวนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอนะครับพอเราแซะออกมาเนี่ยครับหน้าจอจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ออกให้เป่าลมร้อนหรือว่า แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้นะครับ ขั้นต่อมานะครับให้เพื่อนๆทำความสะอาดกาวเก่านะครับ นะครับกาวเนี่ยเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อที่อะไรนะครับ เพื่อที่เวลาเราลงกาวใหม่ลงไปเนี่ยครับ หน้าจอมันจะได้ติดทนนานนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เศษฝุ่นเศษกาวเก่าเนี่ยครับ ถ้ามันมีอยู่แล้วนะครับ มันสามารถหลุดออกได้ง่ายแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ หน้าจอเนี่ยครับ มันก็จะ ประกบไม่สนิทนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ ผม test ไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะลงกาวนะครับ ให้เพื่อนๆ test หน้าจอก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่า ทัชสกรีนได้ไหมนะครับผม ให้ทำการ test ก่อนนะครับ ถ้า test เสร็จแล้วก็ลงกาวไปได้เลยนะครับผม ตัวนี้ผมจะใช้เป็นกาวดำนะครับ test ไปได้ลงไปเลยนะครับผม ไม่ต้องเยอะมากนะครับผม ให้รอบๆนะครับ แล้วก็พอแล้วครับ แล้วก็ประกบ หน้าจอไปได้เลยอันนี้ผมได้ test หน้าจอแล้วใช้ได้ เราก็เอา แผ่นรองหน้าจอนะครับ กันรอยออกไปได้เลยนะครับ เราจะได้เห็นหน้าจอกันชัดๆนะครับ ว่ามันสนิทตรงขอบบอดี้หรือเปล่านะครับผม นี่ ตรงนี้จะเป็นใส่แผ่นหน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆกดนะครับ ถ้ามันไม่ลงล็อกเราก็อย่าไปฝืนมันนะครับ ระวัง ซ็อกเก็ตมันจะพัง แล้วก็ใส่ แผ่แบตไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น body กลางก็ตามเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ลงล็อก จะไปบีบหน้าจอมันมากนะครับ บีบแค่ส่วน body นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบีบไปเราเพิ่งจะลงกาวหน้าจอเดี๋ยวหน้าจอมันพังขึ้นมานะครับ จะซวยเอา ส่วนตรงนี้ย้ายนะครับ ตอนแรกมันจะติดฝาหลังนะครับ เราย้ายมาติดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแปะฝาหลังไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะติดกับซ็อกเก็ตลำบากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมทำความสะอาดไว้แล้ว แล้วก็คลิปผมหายไปนะครับ ถ้าทำความสะอาดอีตรง body หลังก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมทำความสะอาดแล้วก็ลองประกบแล้วว่ามันประกบโอเคใช้ได้นะครับ มันสนิทเราก็ลงกาวไปได้เลยนะครับผม พอมาถึงส่วนตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้ยางนะครับ เพื่อที่จะประคองจอรอกาวมันแห้งสัก ทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆทิ้งไว้1ชั่วโมงรอให้กาวมันแห้งก่อน และถ้าเราทำหน้าจอใหม่ๆ เราอย่าเพิ่งไปกดเกมนะครับ เพราะว่าเวลาเราอินกับเกมนะครับ มือเราจะกดแรงครับ เดี๋ยวหน้าจอมันเสียเอานะครับผม รอสัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่า1ชั่วโมงเราก็ลองเอามาเทสลองมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้หรือใช้ลมร้อนเป่าฝาหลังก็ได้นะถ้าเกิดว่า มันไม่สนิทยังไงนะครับนะครับเราก็มาใช้ลมร้อนเป่าก็ได้นะครับ แล้วก็เอายางออกนะครับคลิปเนี่ยครับผมทำเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆต้นทุนน้อยอยากทำเองนะครับแต่ผม ก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าดูคลิปแล้วทำเองไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับไป จ้างร้านแทนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเรา ทำเองเกิดสูญเสียนะครับเราอาจจะสูญเสียมากกว่าหน้าจอก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับผม